ไหมอ้าวขอเสียงสาวโสดหน่อย โอ้โห สาวโสดของเราไม่ธรรมดาจริงๆค่ำคืนนี้อ่ะเดี๋ยวจะนับหนึ่งถึงสามและเจ้าสาวของเราก็จะโยนช่อดอกไม้ ช่อดอกไม้จะตกถึงมือใคร คนนั้นนะคะจะเป็นว่าที่เจ้าสาวคนต่อไปเข้ามาใกล้ๆนะคะ อยู่ไกลๆอดนะ อยู่ไกลๆอดนะทีมเพื่อนเจ้าสาวเข้ามาใกล้ๆเลยค่ะ เข้ามาใกล้ๆเลยค่ะ นะเอานับหนึ่ง นับ สอง และ นับ ถ้ายังไม่นับสามก็จะยังไม่โยนนะคะ เอาสาวโสดเอาเราต้องเราต้อง active กันนิดนึงนะเราต้องเช็คกันนิดนึงนะว่าเราพร้อมจริงกันหรือเปล่าอ้าวสาวโสดนับหนึ่งถึงสามนะคะ นับหนึ่ง นับสอง และ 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 ยังก่อนจะนับสามเจ้าสาวของเราพร้อมไหมคะ พร้อมแล้วค่ะ พร้อม เอาจริงแล้วเอาจริงแล้วไม่แกล้งเราไม่แกล้งเราไม่แกล้งเรา ไม่แกล้งแล้วเอานับหนึ่งค่ะ นับสองค่ะ และนับสามค่ะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับพิธีกรแล้วเคลียร์กันเองนะคะ เอาจริงแล้วนะเอานับหนึ่ง นับสอง เอฟเฟกต์เราบอกเหนื่อยแล้วขอจริงๆสักทีเถอะ นับสามค่ะ อยู่ไกลไปอ่ะเจ้าสาวบอกโยนไม่ถึงอ่ะอยู่ไกลไปเข้าใกล้กว่านี้อีกนิดเออเอานับหนึ่ง นับสอง และนับสามค่ะ อ้าวโห เต็มไม้เต็มมือ สาวโสดของเราได้ช่อดอกไม้แบบเต็มไม้เต็มมือเชิญสาวโสดของเราขึ้นบนเวทีเลยค่ะ ขอเชิญค่ะสาวโสดที่ได้ช่อดอกไม้เชิญขอขออนุญาตเชิญขึ้นเวทีเลยนะคะ